สวัสดีครับ มื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวก็สิมาเว้าเรื่อง ที่ตั้งกล้องนี่ครับ ได้ที่ตั้งกล้องมาใหม่ครับ ของเก่าของลูกชายครับ เอามาให้พ่อใช้ เห็นว่าพ่อเฮ็ด YouTube เอาไปใช้เบิ่งกันนะว่าซั่นของเก่าครับ มาเบิ่งนำกันครับว่ามันจะใช้ได้จั่งใดครับก็บ่เคยใช้จักเทื่อครับ มาเบิ่งนำกันครับ ไปไปเปิดเบิ่ง เอามาเบิ่งอยู่หน้าพี่ล่ะครับ เอามาตั้งกล้องลองเบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใดครับบ่เคยได้ใช้ขาตั้งตั้งแต่ถ่ายทำวิดีโอมานี่ลงคลิปก็บ่เคยได้ใช้ มาลองเบิ่งครับว่ามันเป็นจั่งใดเปิดเบิ่งครับ ลุ้นนำกันครับ เพิ่งได้มาใหม่นี่ครับ ได้มาใหม่แต่ว่าของเก่าครับ มาเบิ่งครับ มันจะพอใช้ได้บ่ครับ ให้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวเฮ็ดคลิปออกมาดีๆได้บ่ครับ อิหยังแล้วนี่ครับ ตัวปรับหมุนบ่ครับ นี่เป็นมือจับออกมา บ่ฮู้ว่าจะเป็นจั่งใดล่ะครับ ของ เก่าครับ ของลูกชายครับ เบิ่งเบิ่งมันพอได้ใช้ได้บ่เอามาเบิ่งอิหยังล่ะนี่ ตัวล็อกกล้องบ่ เอาออกมาเบิ่ง เอาเทออกมาเบิ่งโอ้ โอ้ดีอยู่เด้ล่ะเอา สายสายสายออกมาเบิ่ง ลุ้นนำกันครับ โอ้ขากล้องขาที่ตั้งกล้อง กะโอ้ โอ้ โอเคอยู่เด้ล่ะครับ มันก็ใหม่อยู่ครับ พอจะใช้ได้อยู่นะนี่ คิดว่ามันจะใช้เป็นบ่ล่ะบ่เคยใช้ ใส่ ดึงเบิ่งกันนะเปิดเบิ่งก่อนมันเป็นจั่งใดอีกแน่มันมีล็อกหยังแน่อ๋อ ล็อกอ๋อล็อกล็อกดึงขาออกได้อีกบ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อน ใส่บ่เคยใส่นี่ อ๋อ มันดึงออกมา มันปรับได้อีก ครับบ่เคยได้ใส่ขากล้องจักเทื่อครับตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาครับ ก็วางไปทั่วทีปทั่วแดนล่ะครับ แล้วแต่มีหม้องใดว่างได้ก็วางไปถ่ายครับ ได้ขากล้องมาแล้วครับหาที่ตั้งกล้องแล้วครับตอนนี้ ได้ที่ตั้งกล้องมาแล้ว จะได้เก็บภาพงามๆได้ทำคลิปดีๆมีคุณภาพให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งล่ะครับตอนนี้ครับ อ๋อมันเดินออกมาได้ยาวโอ้ มันได้ยาวจักช่วงแล้วนี่ โอ้ โอ้ได้เป็นเม็ดพุ่นตัวนี้ครับนี่ สามช่วง โอ้ สามช่วงสี่ช่วง อ๋อ เบิ่ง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  บ่เคยใส่นี่ก็จะลองเฮ็ดเบิ่งก่อนครับ เป็นบ่น้อ มือถือก็เครื่องถึกๆหรอกครับ แต่ภาพออกมาก็ยังบ่ดีครับยังบ่ได้ มีเงินลงทุนเลยครับ อันนี้ลูกชายเพิ่นเซาใช้แล้วครับเพิ่นก็เลยเอามาให้ครับ เอา แบกลงมาหน้านี่แหละครับมาเฮ็ดอยู่หน้าเบิ่งครับมันเป็นจั่งใด เอาตั้งเบิ่งตั้งเบิ่ง อืม มันก็โอเคอยู่ครับ พอให้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวได้ได้ได้มีขากล้องแล้วครับตอนนี้ ได้ที่ตั้งกล้องมาแล้ว ภาพก็จะบ่สั่นบ่เคลื่อนไหวปานใดครับต่อไปก็จะ ปรับปรุงขึ้นให้มันดีกว่าเก่าครับ โอ้มันหมุนได้รอบเออนี่นี่แม่นหยังอีกล่ะนี่เนาะ เอาตัวตัวตัวล็อกตัวล็อกกล้องตัวล็อกกล้อง ตัวล็อกมือถือ ตัวนี้คงจะเป็นตัวปรับหมุนไปหมุนมามั้งครับนี่ ยังไม่ได้ประกอบ ใส่ละน็อตใส่ละสกรูมันใส่ละเนาะ ไป อ่า อ้าวลองเฮ็ดเบิ่ง พอเฮ็ดไป เดี๋ยวก็เป็นบ่มีไผเป็นหยังมาแต่เกิดหรอกครับ เฮ็ดไปครับ อ๋อใส่แล้วล่ะใส่แล้วแล้วอ๋อ มันเป็นตัวปรับหมุน หมุนองศาหมุนรอบของ ที่ตั้งกล้อง อืม ที่ตั้งมือถือที่ล็อกขาล็อก แต่ขาตั้งมา ครับ คลิปนี้ก็ บ่มีหยังครับ เอา ขากล้องมาที่ตั้งกล้องมาก็เลยที่ตั้งมาก็เลยเอามาเบิ่งครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเสียงหน่อยคนเลี้ยงวัวในเด้อครับเด้อ เพื่อมีคลิปใหม่ๆเสนอต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ